เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ
มีบุคคลโดนเข้าไปสุ่มห้องดำ
ชี้รูปขึ้นดีกว่าติ้งเดี๋ยว
ปึ้ง ยังไงบ้างตอนนี้
ค่ำคืนนี้ที่ปิดฉากไป
เอ๊
นี่เอามาดัดสันดานวะเนี่ย
โอเค
หลายคนสภาพประมาณนี้เหมือนกัน ฟินครับ บรรยากาศ ถึงสนามบินแล้วรอบนี้เป็นดอนเมืองยังมากันไม่ครบรู้สึกไงนอนคนเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับไอโอสวัสดีจ้า เรากำลังจะไปไหนกันคะพี่โกด
ไปไชน่า
เราไปเมืองอะไรเอ่ย
ไปเฉิงตู
เสิงตูแล้วเนี่ยเสริมสวย เขาเนี่ยให้เอาลิงขึ้นคืนด้วย
นะคะ
กำลังตื่นเต้นกับการถ่ายรูปลิง ดารามากเลยครับมีคนรุมถ่ายรูปนะฮะส่วนคนนี้ ตำแหน่งอะไรครับวันนี้ เป็นแครี่เริ่มแล้วฮะปรึกษางานแล้วหนึ่ง ยังไม่ทันไรเลยเปิดคอม
วาดเป็นสไลด์ไว้ก่อน
ทำงานไม่ได้อย่างน้อยขอทำทรงหน่อย โอ้โหเติมก่อนฮะ ยานอนหลับ
ฉันชื่อชบาแก้ว
เธอล่ะชื่ออะไรก้อนกล้วย นี่ฮะถึงแล้วถึงแล้ว
เย้
ถึงแล้ว เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ
มีบุคคลที่เราโดนเข้าไปสุ่มห้องดำ
ชี้รูปขึ้นชี้รูปขึ้นดีกว่าติ้ง
ปึ้งแต่ว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะเขาเคยมาแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่
สนามบินเฉิงตูเทียนฟู่ ความรู้สึกของตอนนี้ นาวเหมือนกัน
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็คาดหวังกับ KFC Box Set ที่จีน
กินไก่จีน
ได้ข่าวว่า KFC ที่ไทยมีเอ้ยไม่ใช่ที่จีนมีไข่ต้มด้วย
คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
กำลังตื่นเต้นกับคุณสัพยาอยู่
ยังไม่ออกมาอีกเหรอ
ว่าจะได้ออกมาหรือเปล่าใช่เพราะว่านี้ติดประเด็น หน้าดูป่วยเกิน
เขาไม่ได้ทาปากหรือเปล่า
เขาเคยมาอาจจะไม่มีปัญหาอะไร
ไปต่อป้าไปเร็ว
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
รู้สึกหิวค่ะ
ทุกคนหิว
ได้กินแน่เนื้อแพะวันนี้
KFC Box Set ที่เนื้อแพะ
เนื้อแพะ
เนื้อแพะ
ทุกคนพูดถึงแต่ KFC อ่ะพูดถึงแต่ของกิน
ทุกคนหิว
คาดหวังกับมื้อนี้ไงฮะ
ก็คาดหวังว่าจะอร่อยกว่าที่ไทยครับ
แน่ใจอ่ะ เฮ้ยเป็นยังไงบ้างครับพี่
ตรวจขนาดนั้นผมเป็นไข้หวัดใหญ่ป่วยมากนะ
เป็นไข้หวัดใหญ่โอ้ my god อะไรอ่ะ สรุปเป็นแม็กเหรอ มื้อแรกค่ะ มื้อแรก
เบอร์เกอร์ไก่ค่ะ
เบอร์เกอร์ไก่
คาดหวังกับ KFC box set ที่จีน KFC box set
ทุกคนพูดถึงแต่ KFC อ่ะ พูดถึงแต่ของกิน
เบอร์เกอร์ไก่ค่ะ
เบอร์เกอร์ไก่ ของที่นี่สิ
บางคนถามพี่ KFC ไม่อร่อยแล้วแมคโดนัลด์อร่อยไหมก็ไม่อร่อยเหมือนกันครับผมก็ตามที่ทานนั่นแหละแต่ว่าจริงๆถ้าเป็นที่นี่นะเบอร์เกอร์จะโอเคกว่าไก่ที่นี่จะกรอบเหมือนดูภายนอกมันจะกรอบแต่พอทานแล้วกรอบสู้ที่บ้านเราไม่ได้
เราได้คีย์การ์ดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปที่ห้องกัน อุ้ยมีแพนด้า นี่นะคะ นี่ไปงานเดียวกันนะ แต่คนนี้ดูไม่ค่อยหนาวเลย
มีน่ะดูไม่หนาวไม่หนาว
โอ้โห เฮ้ยหมวกน่ารักหมวกน่ารัก นี่เรามาแถวโรงแรม อันนี้คือร้านอะไรอ่ะ ปิ้งย่างเหรอ เหมือนหม่าล่าไม้ อ๋อ นั่นไง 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 เอ๊ะแขนขาดเหรอ หนาวจนแขนขาด หนาวจนแขนขาด
นี่คือแมงกะพรุนสายพันธุ์ลิง
<laughs>
สำหรับ ค่ำคืนนี้ปิดฉากไปครับ
แป๊บนึงพี่ว่าเป็นไรอ่ะ
ผมเยอะผม ก็เดี๋ยวนี้เจอกันนะครับว่า 4,000
4,000
เมตรระดับน้ำทะเล
พรุ่งนี้ไปเจอกันที่ไหนฮะ
สีดารุณีฮะ
เจอกัน
เตรียมชุดดีๆเตรียมชุดดีๆ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ นอนหลับสบายไหมคะ ไม่เลยเหรอ อันนี้คือคนที่เต็มแล้วนะคะ ส่วนอันนี้คือคนที่ยัง
คนแรก
ไม่ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ มาดูตรงนี้ดีกว่าเหี้ยเหมือนอยู่บ้านตัวเองชิบหายเลย <laughs> อันนี้คืออาบน้ำหรือยังคะ อ้าวกะกินเสร็จแล้วขึ้นไปอีกทีหนึ่ง เป็นไงคะเมื่อคืนหลับสบายไหมคะ เรียกว่าไม่สบายแล้วกันอะ
สบายดีไปถามน้องแฮนน้องแฮนนอนกี่โมง
เมื่อคืนคุณนอนกี่โมงครับ ตีหนึ่ง
ตีสามครึ่งครับ เพราะว่าผมนอนไม่หลับ
นอนกับใคร
นอนพี่เจครับ
ทำไมเจกดเหรอ
พี่เจไม่กวนแต่ผมแค่ต่างที่เฉย
อ๋อ แล้วตรงนี้อะคะนอนกี่โมง
ตีสองครับ
ตีสองหลับสบายไหมฮะ
สบายครับ วันที่สองนะฮะหลังจากทานข้าวเช้าเรียบร้อยแล้ว จะสังเกตได้ว่าวันนี้ทุกคนแต่งตัวค่อนข้างหนา เราต้องไป ตะลุย เทือกเขา
เทือกเขาอะไรคะ
สี่ดารุณี
ถามไปแล้วคิดว่าใครคือคนสุดท้ายที่จะลงมา เพราะตอนนี้8 โมงแล้ว
เกาหลีของเรา
เจเหรอ
ก็แต่งตัวอยู่
จริงเหรอ อ่ะมุกเชอร์คิดว่าใครคือคนสุดท้ายที่จะลงมาคะ
น่าจะเป็นมุกกับเชอร์
มุกกับเชอร์นะคิดว่าใครคนสุดท้ายที่จะมาคะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วกี่โมงแล้ว
ว่าจะเป็นอาจารย์เฟิร์นอาจารย์เอฟครับ
8 โมงแล้ว เฮ้ยเขาลงมาแล้วนะกำลังจะลงมาแล้วใช่ เรามาลุ้นกันพี่ไอ้ว่าใคร
น่าจะเป็น J อ่ะ
เจ
น่าจะเป็น J ผมเดาว่า
เจอ่ะ
Barry Bibo
บีโบมาเมื่อกี้แล้ว
อ้าวมาแล้วเหรออ้าวครับโอ้โห
พี่นุ่นกับแพรวลงมาแล้วนะฮะนี่สินะเดบิวต์ ยังเหลืออยู่นี่ไม่ใช่คนสุดท้ายยังมีอีกหนึ่งนี่สินะน้องแฮนโอ้ย เท่มากเท่มากพี่วุ่นไม่หนาวเหรอวะ เฮ้ยเท่ว่ะ
เป็นไงบ้างครับการรสชาติขออีกที
ถ้าเกิดใส่น้ำผึ้งอ่ะผมว่าฟิน
ชิมชิม สดชื่นนะ
ต้องเพิ่มอ่ะ
ไม่ไหว
มันหนาวเกิน
ไม่ไหว
เอามาดัดสันดานวะเนี่ย
เบิกของกันหมดเลย
ไม่ไหวแล้ว มีคนเดินออกมาแล้วบอกว่าเอาออกซิเจนเข้าไปเยอะๆ
คือ อันนี้วิวนะวิวหลักล้านวิวหลักล้านวิวหลักล้าน ห้องน้ำอ่ะ
ออกมาจากห้องน้ำแล้วเหมือนมีชีวิตใหม่เลย
สดชื่นเลยนะเดี๋ยวส่งอันนี้ให้สูตรเลย
สู้ก่อนตอนนี้เลย
เติมปอดก่อนเติมปอด อ่ะดมไหมคะ โอเค
ไหวไหมฮะ ไหวอยู่นะ ยังไหวอยู่นะ
เปิดเจออะไรอ่ะ กดได้เหรอ โอ้ยนี่คือผู้พิชิตนี่ว่ะ เริ่มเลย มิสออกซิเจน มีการสูดออกซิเจน
ไม่ได้ตายเพราะอะไรหรอกกูตายเพราะกูสูดนี่
โอเคครับ เมื่อกี้ หลังจากที่เราขึ้นมาอยู่ที่สูง เราต้องไปสัมภาษณ์คนที่เกือบจะเป็นลมอยู่ไหนเอ่ย
นี่
ยังไงบ้าง
จะบ้า
เมื่อกี้เกือบแล้วคือขยับอะไรไม่ได้เลยนะ
เกือบตายละ
ส่งสัญญาณมืออย่างเดียว
เกือบตายแล้ว
ส่งสัญญาณมืออย่างเดียว เกือบไม่รอด แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วฮะเพราะอะไรมีอะไรที่ตัวช่วย อยู่ไหน
โอ้
กระป๋องทอง
เข้าได้นะ
มีสปอนเซอร์ป่ะ
กระป๋องทอง
ฟินครับ
อันนี้เขาเอาให้ไปใช้บนเขานะ เฮ้ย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  ดูใช้ผิดวิธีกันจังอะ ถึงแล้วจ้า เย้ สวยมากว่ะ ตดเลยไม่ได้ยิน
四姑娘山。
อะไรเมื่อกี้ตามทางเดินเห็นคนหลายคนสภาพประมาณนี้เหมือนกัน สู้ๆค่อยๆหายใจเข้าลึกๆมีอาการไหม
สบายดีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
แข็งแกร่ง ไม่มีอะไร
จริงๆไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ไม่รู้สึกอะไรเลยปกติมาก
เชี่ย รู้สึกไหม
ไม่รู้สึก
นี่มาแล้ว
เมารถอย่างเดียว
ข้างหลังมาแล้ว
AE ทีมเรามันเป็นยังไง AE ทีมเรามันแข็งแกร่ง
แอนเป็นไง
ครับ
เป็นไงอาการจริงเหรอ
สบายมาก
เมื่อกี้ก็ผู้ประสบภัยไกด์
ไม่ใช่
ไกด์มาถามว่าจะไปต่อไหมหรือกลับเลย
อ๋อผมต่อเลยครับ
ไปต่อ หนาวส่วนไหนในร่างกายมากที่สุดตอนนี้
มือ
เท้าหนาวส่วนไหนในร่างกายมากที่สุดเลือกหนึ่งอย่าง นิ้วเลยฮะ
ตอนนี้นิ้ว
นิ้วไปนิ้วเหมือนกันฮะแล้วทำไมไม่เอาผ้าพันคอมาพันนิ้ว
เออจริง
เป็นไงบ้างแก๊งนี้ ไหวไหม
รอคันต่อไปรีบขึ้นได้เลยนะ
ฮะ สู้ไหมไปมาแล้วหาบิน-40
-40เกิน-20พอ
อันนี้แค่-2นะ
สู้
ทำอะไรกันครับเด็กๆทำอะไรกันครับเด็ก
ลองกินเนื้อจามารีกัน
อันนี้เป็นเนื้อที่ตายแล้ว
แต่ว่าอันนี้เป็นสัตว์จามารีตัวเป็นๆอันนี้ถ้าบีบนมออกมาก็กินได้ หรือว่าจะเอาหนังเนี่ยไปทำเสื้อผ้า
อันนี้รีวิวอะไรฮะ
เ
เนื้อจามารี เนื้อจามารีนะคะ first time
เนื้อผสมไก่
เนื้อผสมไก่ คือมันอร่อยไหม
โอเค
First time with yak หรือจามารี
โอ้โอ้โอ้ฟันยังเก็บไว้อยู่เนาะ ทำหน้าแปลกๆกลิ่นเนาะ
ไม่นะ
รสชาติเหมือนอะไรจริงเหรอ
เนื้อเขาเหมือนเนื้อบดอัดแข็งเป็นก้อนมีกลิ่นเหมือนแบบเหมือนเนื้อวัว สาบกว่าเนื้อวัวนิดนึงแต่ไม่ได้รู้สึกว่าอื้อคาว อร่อยกว่าถ้าเทียบกับอีเนื้อวัวคิวปลอมนี่
โอเคโอเคโอเค
วันที่สามสภาพเป็นไงบ้าง
ก็เป็นวัยรุ่นออกซิ
ออกซิเจน
เมื่อคืนนอนไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วพกออกซิเจนหน่อยปะ
พกไปแล้วหนูฉี่ทั้งคืนหนูก็หายใจไม่ได้มันเจ็บจมูกเหมือนกัน
แล้วเมื่อคืนใครนอนคนเดียว
ไม่มี
แต่ตอนนี้เราสามคนมา2 คืนแล้ว
แต่ว่ามีคนนอนสบายที่สุด
ใครทำไม
เป็นคนเดียวที่นอนสบายที่สุด
ในขณะที่ตอนนี้เรามี4 ศพแล้วนะ
ไม่ได้นอนเลยอ่ะ
ศพที่5เนี่ย
อันนี้เป็นไงบ้างฟื้นหรือยัง
ฟื้นละ
เนี่ยฟื้นยัง
ฟื้นละ
ฟื้นแล้วเหรอจริงเหรอ
ขอไปที่หนึ่งที
แก๊งสาวๆแก๊งชื่อแก๊งว่าอะไรนะ
สามสาวบาวชูก้า
คนไหนหัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งบาวชูก้า นี่เมน
หวานมากหวานน้อยหวานกลาง
แป๊บนึง อ้าวแล้วหัวมันไปไหนแล้วอ่ะ
หัวหายแล้ว
วันนี้เราอยู่ที่ดูหมีแพนด้าที่เป็นตัวจริงๆแล้วที่จะไม่ใช่เซลฟี่หมีแพนด้า หน่อยมาก
ขอความรู้สึกที่ได้ไปดูหมีแพนด้า
เซลฟี่งง ลึกใจก็คือเตรียมตัวเพื่อที่จะไปดูหมีแพนด้าจริงๆแต่เจอหมีแพนด้าเซลฟี่ ที่เป็นหุ่นปั้นนะคะแต่ก็น่ารักดี
น่ารักดี เดี๋ยวให้พี่กดสาธิตการเปิดเบียร์แบบคนไทยให้คนจีนดูอ้าว เอ้ย
ปากแดงแล้วเป็นไงมื้อเที่ยงวันนี้
พอได้รีวิวห้องน้ำห้องน้ำไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
สองห้องแรกได้ห้องที่3คือระเบิด
ใครไปทำระเบิด
ไม่รู้เหมือนกันสืบหา DNA ไม่เจอ
วันนี้พี่วุฒิมากับใครครับ เฮ้ยคุณแม่พาคุณลูกมาเที่ยวสวนสัตว์ นี่โอ๊ย มีพนักงานจีนเอ้ย เมาไม่ใช่หมีแพนด้าด้วย เมาคือแมว
เมาคือหมีแพนด้า ถูก
ปลอมมากไม่ถูก มา
ลืมแล้วอ่ะ ไผ่ตุ้ยไผ่ตุ้ย
ไผ่ตุ้ยมันต่อแถวไปเลย
ต้าฉงเมา
เออ
ต้าฉงเมา
นี่ล่ะ
ดูเฉลยแล้วอะต้าฉงเมา
จริง ใช้ชีวิตเสี่ยงอันตรายตลอดเวลา อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้ว
เซชวนคุจิง Distillery
เออ ลื่นแล้วลื่นคอ นี่นี่รุ่นใหญ่เขากินกันแบบนี้ รุ่นใหญ่ เนี่ยเขาเรียกว่าแก้หนาว อ่ะให้ชิมให้ชิม
ซ้ายมือ
เออ
ถูกมาก25 หยวน
คำแรกอร่อยคำต่อไปลงไส้
เขาเรียกว่าแอลกอฮอล์ล้างไส้เอ้ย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  แพ้แก้วใหญ่ ไมรูเมทโอ โว้ หนึ่งน้ำทีเดียวเลยนะ เออ มาเลย
说了再见吗？是不是周杰伦的《说了再见》？
กินแล้ว Cheers motherfucker แก้วแก้ว fucker นี่นี่กายกันแก้ว fucker แก้วแก้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไอเชียเท่เกินเท่เกิน
หลังจากไปร้องเพลงมาเป็นไงบ้าง
ดังแล้วดังแล้ว
ที่ไหนที่ไหน
สาวจีน add IG มา 20 คน
เท่เกิน
อุ่นโอเอซิสนี่
กำลังจะเรียกรถแท็กซี่กลับ ไม่มีใครพากลับ
มีคนพากลับครับ มีคนพากลับ มีคนในใจพากลับ
โอ้ยเดี๋ยวขึ้น IG ขึ้น IG ให้ปื๊ด
แล้วเราต่อไปแล้วนะ
วันนี้เราก็ได้มาเข้าสู่ Final Days นะครับเมื่อวานสนุกมากว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างผมจำอะไรไม่ค่อยได้
ก็คือคนที่ไปตื่นเช้าสุด
ใช่คนที่เบาที่สุดนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปช้อปปิ้งกัน
กำลังรอทุกคนกำลังมา
เออไทยแท้นะคะ มีหมวกเท่ากับไทยแท้มื้อสุดท้ายเฉิงตู อันไหนน่ากินสุด
อันนี้
น่ากินโคตร Oh my god อันนี้คือเปกระดินจตุจักรไอ้เหี้ยแล้วคือมองมาคือมีแต่โดบเว้ย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ บ้านเกิดเมืองนอนของพวกเราทุกคนนั่นเองนะฮะก็ตอนนี้กำลังรอกระเป๋าอยู่ เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันไปพักผ่อนเพื่อวันจันทร์เราจะได้มี energy ในการทำงานที่เรารักกันนะครับส่วนทริปหน้าเราจะไปปารีสทุกคนฟังเอาไว้เราจะถ่ายรูปกันที่ปารีสนะครับ
อันนี้เรื่องจริงปะ
เรื่องจริง ฉะนั้นปี 2025 we are very looking forward for it.
เอามือปิดดิ แล้วปีหน้าเปิดมาเป็นปารีสอะสะบัดใหม่พี่กันสะบัดใหม่เซลฟี่ฉบับกลุ่มชายหนุ่ม โอ้ย อยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้ว